คนที่เคยเกลียดกัญชาเข้าไส้ ไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนมาเป็นผู้เสพติดกัญชางอมแงมไม่ได้นะครับ
กับคุณวิโรจน์นี่รักกันเอาอย่างนี้แล้วกัน นะ กับพรรคส้มผมก็รักแต่สำหรับทางนี้ผมไม่เลือกปัญหาคือคุณบอกว่ามีเราไม่มีเทาเมื่อมีเทาสองคนผมก็บอกข้อมูลต่างๆซึ่งคุณก็ยอมรับว่าโจ๊กเป็นคนให้ข้อมูลเรื่อง หัวช้างกับโลง ปัญหาคือคุณบอกว่ามีเราไม่มีเทาเมื่อมีเทาสองคนผมก็บอกข้อมูลต่างๆซึ่งคุณก็ยอมรับว่าโจ๊กเป็นคนให้ข้อมูลเรื่อง หัวช้างกับโลงเพราะโลงเนี่ยผมเห็นเข้ามาตั้งแต่เป็นนักศึกษา ผมยินดีกับเขาตลอด ผมเป็นคนให้ข้อมูลเขา เพราะฉะนั้น บรรดาส้มต่างๆเนี่ยไม่เข้าใจผมหรอก ไม่เข้าใจผมจริงๆ เพราะผมให้ข้อมูลผมคิดว่าเขาเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ การสนับสนุนเขาเป็นสิ่งที่ดี แต่เมื่อเขาทำผิดพลาดซึ่งตัวเขาเองเนี่ยเป็นแค่กลไกหนึ่งเท่านั้นเองในพรรคบุคคลสำคัญจะไม่พ้นนายธนาธร นายธนาธรมีท่าทีที่เปลี่ยนไป นายธนาธรมีบุคลิกเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาในลักษณะเดียวกับนักการเมือง ซึ่งผมก็บอกแล้วว่าการเมืองเนี่ยจะทำให้คนเปลี่ยนไป พรรคประชาชนเนี่ยมีนโยบายต่างๆในการปราบคอร์รัปชันปราบเทา แต่ผมมองไปทั้งพรรค มันไม่มีใครที่รู้เรื่องเทาสักคน แล้วถ้าตำรวจอย่างโจ๊กซึ่งเป็นรองผบตร ถึงแม้ว่าคุณตัดเรื่องคดีออกก่อนนะ เขาต้องมีประสบการณ์ถูกไหม เขาต้องมีความรู้ เขาต้องมีหลายๆอย่างที่เขารู้เรื่องพอที่จะเอาไปให้ข้อมูลกับพรรคส้มได้ ถ้าไม่มีคดีนี้ไม่มีคดีที่เป็นทองแท่งไม่มีคดีเรื่องราวต่างๆเนี่ย เขาพูดในแนวเดียวกันคือต้องการปฏิรูปวงการตำรวจเขาก็พูดเหมือนส้มจะปฏิรูปวงการตำรวจ หนึ่งร้อยห้าสิบสส ขึ้นไปสองร้อยห้าสิบอีกร้อยหนึ่งคุณจะไปเอาที่ไหน มันก็ต้องอาศัยฐาน ซึ่งถ้าเกิดโจ๊กบอกว่าเออผมทำให้ได้แต่ขอขอคุมตำรวจ คำว่าขอคุมตำรวจเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าโอ้โหจะไปนั่งรองนายก อ่าเขามีคดีอยู่คนไม่รู้เรื่องการเมืองเนี่ยมันตอบไม่ได้ว่ะ นายธนาธรก็ไม่มี ไม่มีตำแหน่งแห่งหนอะไรแต่ธนาธรเนี่ยสามารถที่จะโน้มน้าวให้สาวกต่างๆความคิดต่างๆเนี่ย กับทุกคนในพรรคได้ถูกไหมครับแม้ว่าจะโดนคดีแบนสิบปี ดังนั้นเรื่องของนอมินีหรือการแต่งตั้งตัวแทนไปบัญชาการแทนเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้อยู่เสมอในประเทศไทย ดังนั้นโจ๊กก็เสนอ เสนอว่าจะทำให้ ผมก็ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับสื่อเพราะสิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมพูดไปด้วยความปรารถนาดีว่า มันไม่มีอะไรเสียหาย เพราะคนทำงานได้รับผลตอบแทนมันก็เป็นเรื่องปกติทางการเมือง การปฏิรูปวงการตำรวจมันก็ควรที่จะทำมันก็ไม่มีอะไรเสียหายอีก ยกเว้นอย่างเดียวว่าคุณเห็นว่าโจ๊กเขาน่ารังเกียจในช่วงนี้ เพราะไม่งั้นที่ผ่านมาเนี่ยข้อมูลต่างๆที่โลพูดเรื่องตั๋วช้างซึ่งคุณก็ยอมรับว่าใช่ เพราะคุณจะไปเอาข้อมูลที่ไหนเรื่องตั๋วช้าง มันไม่มีทางที่คุณจะได้ข้อมูลอย่างนี้ง่ายๆหรอก ถ้าข้อมูลอื่นๆไม่ว่าเรื่องสแกมเมอร์ ไม่ว่าเรื่องเทาอื่นๆคุณก็รู้ว่าโจ๊กเขามีข้อมูลมากที่สุด มากที่สุดหมายความว่าเขาพร้อมที่จะให้คุณมากที่สุด ไม่มีตำรวจคนใดที่กล้าให้ข้อมูลนี้ กับพรรคส้ม หรือว่ามองไปในทีม professional คุณมีตำรวจอะไรใคร อย่างเก่งก็ยศพันตำรวจโทพันตำรวจตรีสุพิสารก็หนีไปแล้ว ดังนั้นวันนี้คุยกันสั้นๆเรื่องการเมืองผมเคลียร์เรื่องโจ๊กก่อนว่าผมยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องเสียหายที่ผมพูด ผมไม่ได้ป้ายป้ายสีแต่ถามหาใบเสร็จผมไม่มีผมบอกก่อนนะว่าผมรักส้ม ผมรัก แต่เมื่อคุณทำผิดพลาด ในประเด็นเรื่องการเลือกคุณอนุทินเอาคะแนนที่ผมโหวตให้คุณไปยกให้คุณอนุทิน โดยที่คุณคิดว่าคุณอนุทินซึ่งคุมสวอยู่จะไขปัญหาเรื่องสวให้คุณ นี่มันเป็นเรื่องของอำนาจ นี่มันเป็นเรื่องของการเมือง คุณจะบอกว่าคุณซื่อคุณใสไม่ได้ ในเมื่อเรื่องของอำนาจเนี่ยเป็นเรื่องของการแย่งชิงฉกฉวย ทุกวันนี้ใช่ไหมล่ะครับที่คุณไปหาเสียงเนี่ยคุณกำลังฉกฉวยแย่งชิงคะแนนจากคนอื่นเขาเป็นของคุณซึ่งเป็นเรื่องปกติ คุณจะบอกว่าคุณซื่อคุณอย่างนั้นอย่างนี้ มันไม่ถูกสิ่งหนึ่งที่ผมยืนยันกับคุณได้แล้วผมก็ไม่ได้ขออนุญาตใครนะ ผมจะเปิดให้คุณดูนะลายลายหนึ่งนะเพื่อพิสูจน์ให้คุณเห็นว่าผมเนี่ยมีความจริงใจกับคุณแค่ไหน แต่การจริงใจของคุณนั้นแต่การจริงใจของผมนั้นกลับถูกแปรเปลี่ยนผมเป็นคนที่ติดตามและผมเป็นคนรู้เท่าทันใช่ผมไหมครับที่ผมเตือนคุณตั้งแต่คนแรกคุณไปดูโพสต์เฟซบุ๊กผมผมก็ไล่ให้ดูแล้ว ว่าก่อนที่คุณจะไปตกลงกับคุณอนุทินน่ะผมเตือนคุณแล้ว การเตือนสำหรับผมไม่มีความหมายแต่ผมกากบาทได้อยู่ครั้งเดียว ผมเป็นประชาชนเนี่ยผมกากบาทสองทีสามทีไม่ได้ ผมกาได้ครั้งเดียวดังนั้นนี่คือการเมืองใหม่ของคุณผมก็คือราษฎรใหม่ ถ้านักการเมืองรับปากทำอะไรไว้เอาคะแนนของผมไป ก็จะต้องทำให้ดี นี่คือลายของคุณแดงโดยตลอดนะครับคุณจะเห็นได้ว่าในเรื่องเนี่ยมีรูปภาพเขากับผมที่ผมส่งให้เขาผมทักทายเขาโดยตลอด เขาไม่เคยตอบรับผมเลย วันที่ ยี่สิบสี่ สองพันห้าร้อย หกสิบแปด วันที่ยี่สิบสี่เดือนพฤษภาสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อ่ะเดี๋ยวคุณมาดูใกล้ๆเอาเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ผมส่งให้สงกรานต์ผมก็ส่งให้ไม่เคยอ่าน ไม่เคยอ่านไม่เคยอ่านแต่ผมเนี่ย ผมเนี่ยเป็นคนมีน้ำใจผมถือว่าเขาไม่อ่านแต่ผมเนี่ย ส่งไลน์ไปในคนที่ไม่อ่านผมก็ส่ง เพราะผมถือว่าเป็นมิตร เนี่ยคุณเห็นดูได้มาดูได้เลยนะครับและก็ไม่เคยคุยกันในเรื่องเกี่ยวกับการเมืองเอาอย่างนี้ถ้าไม่มีคุณธนาธรออกมาช่วยทุกอย่างเนี่ย ผมว่าดีกว่านี้เยอะ ทำไมผมพูดอย่างนั้นเพราะคลิปต่างๆที่ออกมาเพื่อมาย้อนหาธนาธร คุณเท้งเนี่ยเป็นคนซื่อ ผมจะบอกคุณให้ เวลาที่ผมดูเวลาที่ผมมาพูดเนี่ย ผมดูคน คุณเท้งเป็นคนซื่อ เป็นคนดี แต่คนดีและคนซื่อในทางการเมืองเนี่ย มันใช้ไม่ได้ บางคนเป็นคนขยัน แต่ไม่ฉลาด ถ้าเป็นสมัยก่อนก็ต้องเอาไปฆ่าเพราะคนขยันแล้ว ไม่ฉลาดเนี่ย มันอันตราย ในทางการเมืองนะ ดังนั้นสิ่งต่างๆที่วันนี้ผมพูดเนี่ยผมก็อยากจะพูดจบไม่อีกไม่อีกไม่อีกไม่กี่นาทีนี้ผมไม่อยากตอบโต้คุณวิโรจน์ ถามหาหลักฐานผมมีกับคุณวิโรจน์นี่รักกันเอาอย่างนี้แล้วกัน นะ กับพรรคส้มผมก็รักแต่สำหรับครั้งนี้ผมไม่เลือกผมไม่ได้ขัดขวาง ถ้าพรรคส้มเป็นรัฐบาลได้เนี่ย ผมก็ถือว่า เป็นส้มที่ยังไม่สุก และคุณไปกินก่อน ผมก็เชื่อว่าพรรคส้ม จะทำงานในรัฐบาลบริหารงานไม่ได้สำเร็จ ไม่ได้ดี เหมือนกับส้มนั่นแหละมันยังไม่ได้เวลากินแล้วคุณไปเด็ดลงมากินมันก็เปรี้ยว รอให้สุกงอมก่อน ผมเชื่อว่าโอกาสหน้าคุณก็ยังมี แต่ผมไม่ได้ต่อต้านคุณแต่ผมให้ความรู้แล้วผมก็ต่อต้านในเรื่องที่คุณทำมาเฉพาะตรงสิ่งที่คุณทำผิดซึ่งลามมาถึงปัจจุบัน